ครับผมกะเช้านี้กะ พ้อกันคือเก่าพี่น้อง เช้าวันที่ 10 เนาะครับผม พี่น้องกะลุงทองกะอยู่ บ้านพี่น้อง ลุงทองก็บ่ได้ออกไปไสเนาะครับผม มื้อคืนนี่กะโชคดีพี่น้อง มื้อคืนนี่ เนาะครับผม ฝนเพิ่นก็ได้ตกลงมาเพิ่มความเย็นให้ เนาะครับผม กะตกบ่หนักดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ตกด้นเนาะครับผม ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เนาะครับผม ตกด้นอยู่ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ก็บ่หนักแฮงเนาะพี่น้อง พอดีๆ เนาะครับผม พอดีๆ พอได้ความชื้นความหยังอยู่เนาะพี่น้อง ครับผม สำหรับผู้ที่ปลูกมันสำปะหลัง หรือว่าปลูกอ้อยกะ จั่งใดเนาะพี่น้อง กะคงจะพอดีกับการปลูกของทุกอย่างเลยพี่น้องตอนนี้ เนาะครับผม หมาน้อยลุงทองกะโกยดินเลยนะครับผม เจ้าจอย นะครับผม เบิ่ง <laughs> กำลังน่ารัก กำลังดื้อพี่น้องนี่ นะครับผม กะอากาศเย็นสบายดีพี่น้องเช้านี้เนาะครับผม กะ คงสิบ่ค่อยฮ้อนเนาะครับผม ขี้ฟ้ากะ เต็มไปหมดเลยพี่น้อง นะครับผม เต็มไปหมดเลย เมื่อคืนนี้ก็ฟ้าฮ้อง หนักแฮงพี่น้อง แต่กะฝนกะบ่หนักเนาะครับผม พอเปียกเสื้อผ้านี่ละพี่น้องนะครับผม พอเปียกเสื้อผ้าเฮานี่ละ นะครับ พอดีๆ นะครับผม แต่ว่าด้นหรือว่าหนักๆ กว่านี้ก็คือสิเข้าท่าอยู่พี่น้องเนาะครับผม แต่ก็ไถเข้าอยู่พี่น้อง ไถเข้าอยู่ช่วงนี้เนาะครับผม ดิน กับพี่น้องผู้เพิ่นปลูกอ้อยกะ จักเพิ่นสิปลูกได้บ่เนาะพี่น้องช่วงนี้เนาะ มันสิหล้าไปแล้วหรือบ่ ลุงทองก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าลุงทองก็บ่เคยปลูกอ้อยเนาะพี่น้อง หลายปีมาแล้วลุงทองเลิกปลูกมา เนาะครับ ลุงทองก็กลับมาปลูกมัน ตอนนี้ก็ คงสิปลูกมันกันหลายกว่าพี่น้อง แถวบ้านลุงทองเนาะ ครับผม ปลูกมัน ปลูกมันสำปะหลังเนาะครับผม ราคาอาจสิดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้าหรือจั่งใด กะรอกันไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม กะถิ่มบ่ได้เนาะพี่น้อง เฮาเป็นเกษตรกร ก็ต้องปลูก ก็ต้อง เฮ็ดเนาะครับผม เพื่อ พอมีรายได้เนาะครับผม พอมีรายได้ในจุนเจือในครอบครัวเฮา คันสิบ่ปลูกเลยก็สิบ่มีหยังได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีเงินเดือน เนาะครับผม เงินเดือนก็บ่มีเนาะครับผม ผู้สูงอายุก็เงินเดือนก็บ่หลายปานใด เนาะครับผม 500-600 แม่นบ่พี่น้อง เนาะครับผม ตามอายุเนาะครับ ตามอายุ ผู้ที่บ่ทันได้มีเงินเดือนผู้สูงอายุก็ต้องดิ้นรนกันต่อเนาะพี่น้อง นะครับผม ก็ต้องดิ้นรนกันต่อเพื่อปากเพื่อท้องของเฮา เนาะครับผม นี่จั่งลุงทองก็ ได้หาตัดต้นไม้เนาะครับผมขายไปเรื่อยๆพี่น้อง พอได้เช้าได้สิบเนาะครับผม จังมื้อนี้ก็ลุงทองก็บ่ได้ไปไสเนาะครับผมพักผ่อนก่อนพี่น้องเมื่อย เนาะครับผม ตัดต้นไม้ ได้หลายรถแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยก็ หยุดพักผ่อนก่อนช่วงสงกรานต์นำเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ สงกรานต์นี่ก็ขอให้พี่น้องเล่นน้ำกันแบบ มีความสุขเด้อครับเด้อเนาะครับผม อย่าใจร้อนคืออากาศนะครับเนาะ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเนาะครับผม ร่ำรวยเงินทอง นะครับไหลมาเทมานะครับผม ก็ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ ลืมคุยไปเรื่องหนึ่งพี่น้อง มื้อก่อนนี่กะนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ อยู่ทางหน้าลุงทองนี่ นี่คือต้นไอ้กระโดนน้ำพี่น้อง มีไอ้เฒ่าแก่เพิ่นมาหาซื้อเนาะครับผม ท่านใดมีต้นกระโดนน้ำก็ ขายเด้อครับพี่น้อง นี่ต้นกระโดนน้ำเอามาปลูกไว้เนาะครับผม 4-5 ปีก็ใหญ่ ใหญ่ขึ้นนี่เพิ่นก็ขายได้ 3,000 เนาะครับผม ขายได้ 3,000 ต้นก็บ่ใหญ่ แต่บ่ใหญ่ปานใดเนาะครับผม ประมาณหน้าห้า เนาะครับผมพี่น้อง เพิ่นขาย 3,000 เพิ่นก็สิมาหุ้ม เอาโคนไปปลูกไว้เนาะครับผม คนมีเงินเพิ่นสั่งซื้อเนาะครับ เอาลงภาคใต้พี่น้อง ก็มีต้นกระโดนน้ำ ต้นบักเม็กพี่น้อง แล้วก็ต้น ไอ้บักคันก้นเนาะพี่น้อง ต้นบักคันก้น ต้นดำๆพี่น้อง แพงแฮงพี่น้องตัวนั้น เนาะครับผม อ่ะ กะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับผม มีแต่สร้างรายได้เลยเนาะครับผม ต้นไม้ก็มีค่า หลายๆอย่างพี่น้องเนาะครับผม ปลูกไว้เนาะครับผม ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ลุงทองก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจลุงทองมาด้วยเสมอ เนาะครับผม ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน ร่ำรวยเงินทองกัน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะครับเนาะ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า สวัสดีครับผม